สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนที่ติดตามรับชมช่องชะนีป่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาล่า มาหาเบิ่งเนาะว่าเฮาสิพาพี่น้องไปสอนกุ้งพี่น้อง จักสิได้กุ้งหรือบ่เนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปกับเฒ่าแม่แน่ กับแม่น้องกิ๊กกี้พี่น้อง กับน้องกิ๊กกี้ น้องบุมบี้ ป้าเฮ้ย ข้าวนาแซงโตคืองามแท้ พี่น้อง ตีว่าสนีมาดำหั่นแหละพี่น้อง ตั้งแต่มาดำยังบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ มาเมื่อนี้เพราะว่าคือเขียวงามเนาะ
สบายดีพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้ากล้องหลายมื้อเลย
สบายดีป้าลุง
ไปสอน
สิไปสอนเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงๆ พี่น้อง
สบายดีป้าลุง น้องแก้มบุ๋มสิไปสอนเนาะ
โอ้ย สิไปสอนเนาะ
สอนอยู่ภายน้องแก้มบุ๋มเอง
คันน้องแก้มบุ๋มยิ้มนี่ ท่านผู้ชมก็สิตื่นอยู่ดอก
ยิ้มมึงเอาแขวขึ้น
แขวบ่ขึ้นได้
น้องแก้มบุ๋มนะพี่น้อง แขวบ่มีทางหน้าเลย มันแมงพี่น้องเอ้ย ลูกชายเพิ่นกินข้าว เพิ่นอมข้าว กินขนมลาย อมข้าวนำ แขวเพิ่นก็เลยบ่ป่งเนาะพี่น้อง เหียนข้าว เหียนข้าว ขี้ลายแน่ น้องกิ๊กกี้นี่ ป้า ข้าวสมงามแท้นี่นะ บ่เบิ่งให้พี่น้องไปเบิ่งข้าวก่อน ไปเบิ่งข้าวก่อน ที่สนีมาดำหั่นแหละพี่น้อง สนีก็บ่ฮู้ว่ามันสิเขียวสิงามปานนี้ ก็บ่เคยดำจักเทื่อเนาะ หากะเฮ็ดปีแรกพี่น้อง นี่มันตายเลยบ่
กำลังเป่งลงมา
เฮ้ย แมงซ้อนบ่มีบ่
หน้าใหญ่ หน้าใหญ่เลย แมงซ้อนมันจะแม่นละลาย
เฮาสิมาสอนน้องได้นี่นะ ป้า พี่น้องมื้อนี้ เออ ทางเทิง เฮ้ย ทางเทิงมันอันนั้นเนาะ น้ำบ่ทั่วถึงเนาะ
น้ำยังบ่เยี่ยมค่ะ
เออ พี่น้อง ทางนู้นทางนี้น่ะตายเฮ้ย สิได้แต่บ่มีน้ำเนาะเฮ้ยเนาะ
น้ำบ่ถึงได้ น้ำบ่ถึงน่ะบ่ได้
น้ำบ่ถึงแล้วสิบ่ได้ ทางข้างๆ มันนี่มันบ่ถึงนี่แล้วนี่นั่น
โอ้ย
ต้องเป่งน้ำมาใส่หลายๆ เฮ้ย
ผู้เจ้าบ่มาเบิ่งเนี่ยนี่แล้ว
มันแห้งมันแล้งเนาะพี่น้อง เพิ่นแบบบ่ได้เป่งน้ำลงมาใส่
บ่ได้มาดูแลมันปานใด ปุ๋ยก็บ่ฮักกะใส่
ปุ๋ยฮักกะใส่บ่ เออ ใส่ก็พอดีแหละ เป่งน้ำลงมาใส่เฮ้ย ถ้ามันแดดน่ะข้าวมันเขียวได้ค่ะว่ะ
เออ มันกำลังขึ้นอยู่
ถ้าแม่มันหนาวน่ะข้าว
เย็นจ่อยหมด
หมักพริกกะ หมักพริกยังแม่คือเป็นอันนี้เนี่ย
ฮะ
ป้าตัวลายรีบักพริกก็มีพี่น้อง หมักพริกผู้แล้วเนาะผักบัวแล้ว นี่พี่น้องฮอดน้องแล้ว น้องมันจะเป็นน้องบัวพี่น้อง เลิกอยู่แม่
เลิกก็ได้ถั่วมัวผม
ป้าถ่วมหัวผู้ใดพี่น้อง เฮาสิลงไปสอนนะได้ซะ มากระเฒ่าแม่น้ำเนาะ เฒ่าแม่เพิ่นสิมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานสอนพี่น้อง เพิ่นสิเป็นมือกล้องให้สนี่กับบ่จักแล สนี่ก็สิได้ลงสอนพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดน้ำเลิกได้คิดจะลงไปได้ กูไปได้ลงเอามึงเด้อ
โอ้ยพี่น้องโอ้ยฝุ่นเบิ่งในพี่น้อง กำลังสิสอนกุ้งพี่น้องตอนนี้พี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยข้าวหน้ากับเคี้ยวอุ่มทุ่มอยู่พี่น้อง น้องนัดเป็นตากล้องให้พี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคนสุมองสุบอนเด้อ ก็บ่ได้ลืมว่าสิบ่สบายดีพี่น้องดอก
สบายดีป้าลุง ตอนนี้น้องแก้มบุ๋มก็มาสอนอยู่ภายน้องแก้มบุ๋มเองเนาะ
เอ้น้องแก้มบุ๋มก็มาสอน
แก้มบุ๋มสิยุ่มหอย
ยุ่มหอยอีก ป้าโท ไปเบิ่งไปส้มน้องกันพี่น้อง เอ้าน้องกิ๊กเก้เป็นคนสอนกับแม่เพิ่น น้องกะขากอะไรเนาะบม มีใบบัวอีกมีดอกบัวอีกอุ้ยงามอลี ลงไปเด้อลงไปเด้อ แม่งขเนื้อเด้อ
ลุงมากี่หอยมาลุงได้เร็ว
โอ้ ขี้ห้อยก็มี
ดูดินะป้าน้ำป้าทุกคนเอาคน
น้องได้มีกุ้งนะ
เบิ่งในป้าลุงเนี่ยเมื่อกี้หอยหนาวมากเลยลุงเลย
โอ้ยเมื่อกี้ห้อยหนาวป้าลุงกับบ่เบิ่งเลยเว้ย
เอาไปเอาไปห้อยหนาวตัวจริง
ตอนนี้กำลังลงสอนกุ้งพี่น้อง อ้าวเป็นยังคือแกะเสือออกแล้วบ้านี้ โอ้ยลองสอนก็ใส่เกือบบุดมันสิบ่ค่าซะบ่
อย่าลงไปเด้อลูกหลานเจ้าอย่าลง
ไปไล่ก้นมันติ
ไล่ไปไล่จับปลา
หนาวหนาว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วพี่น้อง
อากาศหนาวหนาวพี่น้องลมๆ อากาศหนาวๆลมๆพี่น้องเอ้ย มันมาสอนกุ้งว่าติ
ไอ้ทนก็ว่ามีกลัวบ่
สอนมังกรภายนี่กะ สนี่สอนกุ้งพี่น้อง สอนกุ้งอยู่หน้าแม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ล่มคักแท้เนาะ ลมเย็นดีหอมเข่าเด้หอมหุยๆพี่น้องเอ้ย
แม่เอาแม่มาคอยดิ
หอมต้นเข่า ต้นข้าวในนา
เป็นจังได ไปขึ้นน้องเทิงบ่ น้องนี่นางงามซื่อๆแต่บ่มีกุ้งมีปลาว่ะติ มีแต่ปลาใหญ่กุ้งบัดบ่ลายบ่ พี่น้อง ดอกบัวแต่เกียดแต่หายังน้อยเนาะเห็นดอกบัวนี่อยากได้อยากได้ น้ำเลิกสำได้ก็ลอยไปเอา แต่กี้มันสิเป็นน้องใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย สิเป็นพายรวมในนี่นะสิเป็นพายรวมบ้านเขาเจ้าเนาะ สิเป็นน้องน่ะใหญ่ใหญ่ขึ้นไปฮอดแถวเทิงผู้พี่น้อง แถวไหหน้าน่ะแม่นเบิดเป็นน้องเบิด แต่ว่าแม่น้องกิ๊กเป็น เหตุให้เป็นไหหน้าก็เลยน้องน้อยๆเพิ่นก็
ป้าลุงสอนเธอเถื่อบุ้งเลย
ซื้อ เอาเป็นน้องตัวเอง
ปิดไว้ก่อน
พี่น้อง มาสอนอีกพายหนึ่งพี่น้องเอ้ย พายแรกบ่ได้พี่น้องมาสอนอีกพายที่สองอันนี้พี่น้อง อันนี้เป็นพายที่สองน้องที่สองของแม่น้องกิ๊กเนาะอยู่หน้าเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นน้องแบบว่าอยู่เทิงไหหน้าพี่น้อง อยู่ข้างเทิงข้างเนื้อไหหน้าเนาะ เป็นจังได มีอยู่บ่โอ้พอได้กินพี่น้องเบิ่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 งไปพี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อนสั่นลงไปสั่นลงไป สิตกคันน้องเลยเนาะบัดนี้เนาะ
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเหมือนกัน
น้องนี่น่ะได้
นี่พี่น้อง
แต่ว่าแยงมันคือกุ้งพี่น้องเอ้ยแม่นเบิดเลยพี่น้องที่พี่น้องเห็น
แดดเนี่ยเนาะ
แถมแสงแดดแถมแยงกับตัวกุ้งน่ะมันสีเดียวกันเลย
สดๆเลยพี่น้องเต้นโดด
กุ้งเต้นจ้าพี่น้อง
ๆใส่น้ำด้วยน้ำใส่ด้วย
เออน้องใสๆภาวะมีเนาะ
เอา
แม่เฮ้ยดิ
ลูกสาวหอย
สอนอีกรอบพี่น้อง
มึงแม่จะมาสิ
โอ้ย อีกรอบหนึ่ง
บ่มีว่าปลาเลย
น้องนี่ใหญ่เนาะ กว้างกว้างใหญ่อีก
เห็นแต่หัวพี่น้อง
แต่เลิกบ่ลงไปนี่เลิกแล้วนี่เนาะ
สองต่อคนผู้แหละ
ปาโท
ยับกูเลยก็สนิท
บ่ได้น้อยๆพี่น้อง อุ้ยนางแกบุ๋มหมด อ้าฮ่าฮ่า
เอา
มันเลื่อนพังพี่น้อง
อย่ามาน้ำก้อนแยงลูก สวัสดีสวัสดี
เสียงสนี่นี่คือเสียงหมูน้อย
มันเลื่อนสวัสดี
ขึ้นมาขึ้นมา
ห้องคอยเก็บเอาเต็งเราเก็บลง
เอาขึ้นมาได้ไหม โอ้ย
ไปสำนี่แล้วบอกว่าให้น้ำก้นถือนะขึ้นถือปะ
ได้บ่ลายตานี่ป้าไหม
ตาพังเธอหรอก
อุ้ยเสียงไม่ใหญ่หัวว่าสั่น ไม่ใหญ่ระวังตกเด้อ อุ้ยพี่น้องเอ้ยสนั่นพันพื้น เลิกเลิกโอ้ยโอ้ยระวังระวังโอ้ยโอ้ย เลิกก็เลิก
มันจมนะ
เฮ้ยสนี่เอาดึงแม่
สนี่เบิ่งในสนี่นะพี่น้อง เพื่อจะได้กินพี่น้องข้านกระบุกกระบุยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
อย่าน้ำ
นี่แหละเขาหากินแบบ บ้านนอกบ้านนาฮะพี่น้อง
นี่เอาได้ดีนะเฮ้ยมาเลย
ก็ดีแต่ว่าได้อาบน้ำไปน้ำเนาะ
เช้าเช้าแล้วมาหัวจะหมุด หัวจะหมุด หัว
สนี่ดึงกันได้สนี่ เออ อย่าไล่อย่าน้ำก้นอีตาอีตา
แม่กับผู้หน้าเว้ย
นี่ได้งานของน้องกิ๊กกี้ก็ได้นี่ มีใหญ่เพิ่นนี่ก็อยู่หน้าผู้เดียวพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าผู้เดียว
อยู่หน้าผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
อยู่หน้าผู้เดียวเพิ่นนั่นอยู่ไห้อยู่หน้าอยู่แต่หน้านี่แหละนี่
หาปูไปใช่พี่น้องเอ้ย
หาอยู่หากินอยู่คนเดียว
เบิ่งชมเด้อ
เพิ่นอยู่ไห้อยู่หน้าคนเดียวเพิ่นน่ะนอนไห้นอนหน้าคนเดียวหน้าก็อยู่กลางป่าพี่น้องเอ้ย อยู่กลางป่าไกลไกลเพื่อเฮาสิมาฮอดกะขี้ดินทรายกะ โอ้ยจนพารถล่มพุ่นเลยพี่น้องเพื่อมาฮอดหน้าเพิ่นนี่กะ บัดยามหน้าน่ะกะน้ำท่วมให้แถวอัน ทางน่ะพี่น้องอุ้ยบืนไปว่าซั่น เดี๋ยวมันลำบากทางมาหน้าเพิ่น ได้บ่ ได้หลายบ่ เอ้ย ลื่นลื่นตายเลย
นี่มาเลยแม่สนี่มาเลยแม่
สนี่มันไปไล่น้ำเซยบาดนี่
ไปขอหมักดอดไม่ไหนช่วยไปขอหมักดอดมาไว้ ไปลูกแม่ก็อยาก
นี่มาใช่ไหม
นี่ไปนี่ มาเอาขู่นี่ไปใส่นี่เอา
อุ้ยพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง มีแต่ขี้เหงื่อ แต่นี่นี่มีแต่กุ้งพี่น้อง ได้บักหลายเติบได้พี่น้องมีแต่กุ้งเต้นโอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังบ่ได้เลือกเนาะอยู่กระทังก็มีพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิกินนะพี่น้อง
พี่น้องมื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนี้ป่าในเด้อพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งบัดสุขุสุคนสุหมองสุบอด
สบายดีพี่น้อง
น้อง